เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป จากทีมงานของพระเอกมาทองคำศรราม น้ำเพชร มาแล้วครับท่านผู้ชมที่รบสุริฉันท์พร้อมด้วยอาวุธติดตัวเธอมา
มาถึงวังบางเงา เขา ตำหนัก แห่ง องครักษ์ข้าหลวง ทั้งปวง หลับ มาถึงห้อง ย่องเบาๆเข้า ที่ลับ ย่องขยับ แอบบังข้าง บัญชร เฝ้ากล้ากล้ากลัวกลัว ยืนตัวสั่น เห็น พระองค์ทรงทาน ที่บรรจทร ลง ดาบ กำมัน จะฟันฟอน ขยับ ยอง ปรารถนา คิดราง ฟี นอนสิงหน้าไป ตาย
หวังจะเอาชีวิต อาวุธที่ถือมา ร่วงหล่นจากมือ
นี่นะหรือ คือสมยัง ว่านาง ปาน
ขนาดเห็นปานนะครับถ้าเห็นไฟของนรสิงห์จะขนาดไหน
ใจ เป็นทาน แต่ใบหน้า มีราศี อยู่ใกล้ๆเลย พี่คะ ลักขณัง ไม่ราคี หล่อจังเลย ไม่น่าจะมีน้ำพระทัย ใจโหดร้าย นรสิงห์หน้าปาน
เลิกโมโห
ฆ่าพ่อกู
หันมาจับอาวุธอีกครั้งแล้ว
มือถือดาบกระชับมัน จะฟัน ฟาด มึงไม่รอดแน่หน้าบน หมอโอกาสก็จะฟัน ดังมันหมาย นะคืนนี้ คืนหนึ่ง ถึงที่ตาย หน้าบ้าน จิตมุ่งหมายแน่นอนจะฟอนฟันตายแล้ว
หวังจะเอาชีวิตไว้ไม่ทันไหวครับ
โถ่เว้ย
เจ้าเป็นใครกัน บังอาจ บุกเข้ามาในตำหนักของเรานรสิงห์หน้าปาน เจ้าไม่กลัวตายหรือยังไง มึงมีชื่อว่าอะไรวะ
กูมีชื่อว่าสุริฉันเว้ย
ไอ้สุริชัย
ไม่วะ
ใจกล้ายิ่งนะ บุกเข้ามาในตำหนักของเรา เจ้าไม่กลัวทหารของเราเลยณเดชน์ณเดชน์ ไอ้ณเดชน์
ตอนนี้เหตุการณ์ปกติ ตัวก็ไม่มีเดินผ่านไปยังค่ะ
มดสักตัวก็ไม่มีหรอวะ
ไม่มีไปยังค่ะ
แล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้ พ่อมึงหรือไง ไปดูสิใช่ไหม
เฮ้ย อย่าเข้ามาเลย
ขอเดชะ
ปากห้อย
ขอร้อย ไอ้หนุ่มคนนี้
ใช่ไหม
ไม่ใช่พ่อผมฉัน รูปร่างไม่ได้ใกล้เคียงตะป๊อกเลย รูปร่างตะป๊อกนี่ต้องท้วมพุงป่องๆใส่หมวกใส่แว่นเดินแบบเด็กฮิปฮอป
พอแล้วไอ้หนูไม่ต้องเชียร์ต้องชมพ่อมากไอ้คนที่เขารู้จักพ่อก็ดีและไอ้คนที่เขาไม่รู้จักกูแล้วเขาจะว่ากูเป็นยังไงไอ้ควาย
วาย ลูกไอ้ควาย
ยังไง
ขอเดชะมีคนบุกเข้ามาแล้วพี่ค่ะ
เขาเข้ามาตั้งนานแล้ว สมแล้วที่ตะป๊อกว่ามึงเป็นควาย
จะพูดอะไรอีกไหม
ไอ้สุริชัน
ไม่วะ
เราแปลกใจยิ่งนะ เรานรสิงห์ไปสร้างความแค้นอะไรไว้กับเจ้า ทำไมเจ้าจะต้องลักลอบเข้ามาในตำหนัก ผู้หวังที่จะเอาชีวิตเราด้วย
มึงนี่ก็ถามแปลกนะ ถ้ากูสุริฉันไม่มีเรื่องกูจะมาเหยียบถึงที่นี่แล้วเว้ย
เฮ้ยโอ้โห นี่ อียาย่า
กูตกใจอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงเลย
เขาบอกกูตกใจกูตึงมึงกูตกอยู่มึงเนี่ย กูมาหาที่ยึดเหนี่ยว
แล้วมันดึงกางเกงกูก็ยางกูก็ตายพออยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับมึง
ถ้าเจ้ามาเร็วกว่านี้ เรารับรองได้ว่าเจ้าจะต้องได้ตายสมใจเจ้าอย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ เรานรสิงห์ได้ลั่นวาจาไว้แล้ว ว่าเราจะเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และจะบวชเพื่อเป็นราชกุศล ต่อองค์พระราชบิดาสุรสี แห่งศิลานคร ภายในวันนี้3 โมงเช้า เราจะต้องเดินทางผ่านเขาช่องแคบ เพื่อไปบวช ถ้ามึงอยากได้ชีวิตกูนักแล้วก็ เอาสิวะ กูจะให้โอกาสมึงอีกครั้ง มึงกลับบ้านไป ไปเกณฑ์พ่อแม่พี่น้อง และไปรอกูนรสิงห์หน้าปาน ที่เขาช่องแคบได้เลย
อีหน้าบาน มึงจำคำพูดของมึงให้ดีก็แล้วกัน มึงเป็นคนให้โอกาสกูเอง กูหวังว่าราชสีห์อย่างมึง คงจะไม่เปลี่ยนอาหาร มากินน้ำข้าวนะเว้ย
เฮ้ย
ไอ้สุริชัน
ไอ้เหยิน
เฮ้ย โอ้ย ราชสีห์ไม่กินน้ำข้าวหรอกโว้ย น้ำข้าวเจ็บให้หมา
รู้แล้ว
นี่ไม่จำเป็นไม่ต้องพูดไอ้ทัศน์
ผู้หญิงพ่อของชื่อไอ้ทัศน์
พอ3 โมงตรงเวลา ตรงเวลาไม่ช้าใหญ่ เคลื่อนขบวนแห่ ด้วยทันใด
พะยะค่ะ
เอาแล้ว
ในวันนี้
เล่นลิเกไวแท้ เชิญเสด็จพระยาพระองค์ท่าน
ขบวนแห่นาคของพระองค์นรสิงห์เคลื่อนออกจากเมืองหลวง